ยังไงยังไม่รู้เลย
ยังยัง
ฮะ
บอกแล้วว่าวิทยาศาสตร์เนี่ย
ต้อง
มันต้องทดลอง
ต้องทดลองทดลอง
แล้วก็มันสามารถหาคำตอบได้เดี๋ยวเราจะเปิดตัวนักวิทยาศาสตร์
โอ้โห
นะคะวันนี้คือ
เราเชิญใครมาครับวันนี้
ท่านประธานของเรา
อ๋อ
นะคะมา ทดลองวิทยาศาสตร์ให้ดูแล้วก็เป็นการเปิดงานในวันนี้ด้วยนะคะ
ตื่นเต้นแน่นอน
ค่ะ
เห็น
ถ้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ครับ
นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านดรอนงค์อรุณราชผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองสมุทรสงครามนะคะหรือประธานในกิจกรรมของเราในวันนี้มา เปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการอีกสักครั้งค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธาน อ่ะยังไงฮะ
อ๋อเด็กๆใช่ไหมคะ
คุณน้องผิดคิวอีกแล้วครูโบ
เพราะว่าเมื่อกี้ไปเก็บตัวไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
เออ
อามาลูก
อ๋อเด็กๆเรามีลูกมดด้วย
ฮะ
มีพ่อมดมีแม่มดมีลูกมดขึ้นมาด้วย
แกส่ง แกส่งมุกมาฉันก็ฟังไม่ทัน เป็นการ
เป็นการแสดงเปิดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า
อ่านี่ป ห้าเหรอ
นี่ป ห้า ครับ โอ้
พ่อมดหรือแม่มด
พ่อ
พ่อมดหรือแม่มด พ่อมดหรือแม่มด ชัดเจนแม่มดก็แม่มด
แม่มด เอาแล้ว จับตาดูให้ดี การแสดงชุดนี้
ตื่นเต้นมากๆเลยอย่าอย่ากระพริบตา
เทลงไปแล้วครับจะเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
น้ำจะใส
สีหายไปไหนสีสี
โอ้โห ทำได้ยังไง
รอยยิ้มของเขาเชิด
สวยๆ
มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เป็นน้ำสีไม่เห็นอยู่คุณเก๋ท่านเห็นไหมพอจับตาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห
ไม้กายสิทธิ์
สายตาของเธอ จิกบอกไม่ถูก
โอ้
อันนี้มันคือปืนปืนที่เราเอาไว้จุดเตาแก๊ส
เฮ้ยไม้กายสิทธิ์
อาหารไม่ได้ใส่นะ
โอ้ย โอ้โหไม่ร้อนเลยนะ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ไม่ร้อนไม่ร้อน
แต่ว่าขนแขนน่ะไหม้แล้วล่ะ
ถึงร้อนก็ไม่บอก
เออ
เออ
ทำได้ยังไง
ดูคนที่สอง
เฮ้ยถูกว่า
โอ้ ย
ถูกว่าถูก
โหดีนะเราลงมาก่อน
ไม่งั้นคุณเก๋ผมตกนะผมตกเลย
เออ เฮ้ย โอ้โห เป็นไปได้ยังไง มีครับ
เละเละ
โอ้ยโอ้โห
ไม่ดับไม่ดับ
ไม่ดับ
ไม่ดับ เฮ้ยเล็กยังอยู่ไหมเล็ก มีสักก้อนไหมให้คุณเก๋
โอ้โห ล็อกของไฟจริงด้วยคุณน้อง
อ่า ซูซาบารุไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่นะ แล้ว
เอ๊ะเสกเสกเสกโอ้ จะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดอะไรขึ้น เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว ดูให้ดี จับตาดูให้ดีโอ้โห
ไฟดับเพลิง มาแล้ว ไปแล้ว
โอ้โห
เนี่ยกันช่วงนี้กันครูเอ็มออกไปไกลเดี๋ยวครูเอ็มดับเพลิง โอ้ยโอ้ยถึงขารอเลยถึงขาเลยว่ะ
เชียร์มากเลย ยังมีอีก
มาแล้วมาอีกแล้วไอ้ก้อนๆนี่มาอีกแล้ว
พร้อมกันแน่เลยรอบนี้โอ้โหมาแล้ว โอ้โห ร้อนร้อนร้อน
เธอทำได้ยังไง เธอทำได้ยังไงไฟอยู่ในมือ
โอ้โห โอ้
ยังไม่หมด
ย เก็บอาการค่อนข้างดีนะ จริงๆร้อนมาก
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ไม่ร้อน
มองอย่างท้าทาย ฮะฝ่ายบริหารจะขึ้นไปจุดด้วยเหรอฮะ
โอ้
แล้วเอาแล้วอย่าเล่นกันระบบบอกเลยอย่าเล่นกันระบบ
โอ้โห เดี๋ยวก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ครูก็ ครูก็เล็ก อย่าเล่นกับระบบนะถ้าไปเกิดอะไรขึ้นนี่สั่นสั่นเครือเลย หน้าที่การงานสั่นคลอนเลย
โอ้ ตีกลองออกควันออกเลย โอ้
ครูเก๋
โอ้โห
มาทางนี้มาทางนี้
โอ้โห
เฮ้ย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 
เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โห
โอ้ยโอ้ยควันอะไรอุ้ยน้องอนุบาลบอกน่ากลัวจังเลย โอ้โห ไม่ใช่แค่ควันอย่างเดียวเหม็นด้วย
โอ้โห
เก๋มาทางนี้
ขึ้นหมวกกันหล่นไป โอ้โหใส่อะไรลงไป
โอ้ย โอ้ยใส่ลงไปเน่เน่เน่คุณเก๋เห็นไหมออกมาเป็นลูกเลยเฮ้เฮ้
โอ้ โอ้โหสวยงามมากเลย
เฮ้ สวยงามมาก
โอ้โห เป็นวงกลมออกมาเลย
ปรบมือให้ท่านผอหน่อยปรบมือให้ท่านผอหน่อย
โอ้โห ยิ่งเคาะแรงจะยิ่งพุ่งไปไกลนะครับ โอ้โห แล้วออกเป็นวงกลมด้วยนะ คล้ายๆใครที่สูบบุหรี่แล้วเก่งๆสามารถพ่นออกมาแบบนี้ได้เลย
นี่ต้องอาศัยการฝึกซ้อม
โอ้
ขอเสียงปรบมือให้ท่านผอหน่อยแล้
โอ้โห
หมดยังครูก้อหมดยังท่านผอกำลังสนุกเลยมีอีกไหม
หมดแล้วเหรอครับ
ฉันชอบเธอมากเลยอ่ะหน้าเขาจิกตลอดเวลา ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดที่หนึ่งนะคะ